AlvisoatMyTarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
ครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านนะคะคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อ Pick a Stone ค่ะ ให้หินนะคะใน อี พี แรกนะคะ อี พี แรกของเราก็คือ นิสัยของคุณตัวตนของคุณจริงๆเป็นยังไงให้เราได้ทายใจคุณจากการที่เปิดไพ่พระพิฆเนศแล้วก็เลือกหินเนาะ โอเค การทำนายครั้งนี้มันเป็น general นะ มันเป็นแบบว่า general reading คือทำนายทั่วไป มันไม่ได้เกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะโอ๊ตไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครเนาะ ในคลิปนี้ก็เป็นโดยรวม มันอาจจะตรงกับคุณก็ได้หรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะจ๊ะ รับชมรับฟังเพื่อเป็นกำไรชีวิตนะ โอเค ฝากกดกำลังใจ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและ Pick a Deck Pick a Card Pick a Stone ใหม่ๆ ที่จะถูกปล่อยออกมาทุกๆ week นะจ๊ะ โอเค แล้วก็ เราก็มาเลือกกันดีกว่า โดยโอ๊ตจะมี birth chart ขึ้นอย่างนี้ ปุ๊บ โอ๊ตจะมีหินให้เลือกทั้งหมด สาม หิน หินก่อน หินที่หนึ่ง หินที่สอง หินที่สาม นะ โอเค พอเลือกหินเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ไปคลิกที่ description ปุ๊บ อ่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ มันจะมี time stamp ปักอยู่ ไปกดได้เลย ตรงนั้นว่าคุณเลือกหินก้อนไหนก็ไปดูกันได้ โอเค จบแล้ว <laughs> มาดูดวงกันดีกว่า โอเค ตัวตนของคุณสำหรับคนกองแรกเป็นยังไงมั่งจ๊ะ ขอดูไพ่พระพิฆเนศหน่อยเร็ว อืม เป็นคนใจแข็งนะ เป็นคนที่ถ้าเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เปิดใจยากอะ เพราะว่าน่าจะมีปมความรักมาพอสมควร คุณเป็นคนที่ค่อนข้างใจแข็งเด็ดเดี่ยว แล้วก็ตัดสินใจอะไรเร็วมาก ในเรื่องของมั่นคงก็คือแบบว่าตัดสินใจเลยก็คือเด็ดขาดเลยว่าฉันจะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เป็นเป็นคนที่ใจแข็งมาก ไม่สามารถที่จะได้ถ้าโกรธใครเนี่ย โกรธยาวจ้ะ ไม่ใจอ่อนจ้ะ เป็นคนที่ โกรธง่ายหายยากนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟสูงในเรื่องของความรู้สึกต่างๆ เป็นคนแคร์คนรอบข้างมากเกินไปหรือเปล่า แต่เป็นคนที่ใจแข็งบางทีก็นอยนะ นอยคนนู้นนอยคนนี้ไปเรื่อยพอ มันมาไม่มาง้อหรือว่ามันไม่ได้อย่างใจก็สุดท้ายก็คือหายนอยหายนอยไปเอง อืม เป็นคนที่รักความยุติธรรม เป็นคนที่เด็ดขาดมากในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เป็นคนที่ขยันหาเงินแล้วบางทีเป็นคนที่ใช้เงินแบบ ใช้เงินเก่งแต่หาเงินเก่ง เช่นกันนะ เออ เงินค่อนข้างจะไม่ค่อยขาดมือเท่าไหร่หรอก ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ เป็นคนที่อัธยาศัยดี โน้มน้าวคนเก่งในเรื่องของคำพูดคำจา นะ แต่ว่าบางบางบางทีเป็นคนที่ลุคภายนอกเป็นคนนิ่งๆ แต่ตัวจริงถ้าได้รู้จักจริงๆก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่นิสัยเด็กเยอะ หรืออาจจะเป็นคนติ๊งต๊องค่อนข้างที่จะออกแนวโก๊ะๆหน่อยๆนะในเรื่องของนิสัยของคุณ การเจรจาคำพูดของคุณคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโน้มน้าวคนเก่งนะในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการขอการอะไรเนี่ยค่อนข้างจะเก่งในเรื่องนี้เพราะว่ามี skill ในการอ้อนเก่งนะคะ เป็นคนที่เอ่อมีเมตตาจิตสูงนะคะรักใครรักรักใครรักจริงถ้าได้รักจริงๆนะถ้าได้แบบว่าเปิดใจรักใครคือรักจริงแต่ถ้าไม่ใช่คือคือคือไม่ใช่อ่ะเออเป็นคนรักยากนะคะอืมแต่ถ้าได้รักแล้วรักที่หายเลยเออเป็นคนที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกความรักที่แบบ สมบูรณ์แบบแล้วเป็นคนที่มี type สูง type ที่ต้องการก็ต้อง fix ตามนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคาดหวังกับเรื่องของความรักเป็นคนในเรื่องง่ายคือบูชาความรักกันแหละ <laughs> เออค่อนข้างจะบูชาความรักพอสมควรในเรื่องของความรักครั้งนี้เป็นคนที่เอ่อดูดูแล้วเป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นเป็นคนที่ปากร้ายนะแต่ใจดีแต่คนอื่นค่อนข้างที่จะคิดว่าเราเป็นคนขวางผาซากนะจ๊ะโดยเฉพาะถ้าไพ่กองนี้กดเกิดขึ้นในคนที่วันอังคารกับวันเสาร์นะวันเสาร์ไอ้วันอังคารวันเสาร์และวันศุกร์เนาะโดยเฉพาะคนวันศุกร์นะคะเป็นคนที่ชอบติดติเตียนคนอื่นนะชอบแบบว่าวิจารณ์คนนู้นคนนี้โดยไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าจริงๆคือเป็นความห่วงใยแหละแต่คือคนอื่นเขาอาจจะนอยๆกับคำพูดเราก็ต้องปรับลดตรงจุดนี้เป็นคนที่ชอบทำบุญไหมก็คือเป็นคนที่ชอบปล่อยทำบุญทำทานปล่อยวางเรื่องของอะไรที่ มัน toxic ง่ายแล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวเก่งอ่ะอืมแบบบางทีคนอื่นเขาเครียดเรื่องนี้ตัวเองแบบเครียดไม่ถึงสิบนาทีก็ปรับตัวได้แล้วเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยแหละแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นมิตรกับทุกคนอ่ะอืมใครที่แบบใครเชื่อไหมว่าถ้าคุณแบบนอยหรือว่าคุณอะไรคือคนรอบข้างเขาจะจับจุดคุณได้และคุณค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับคนรอบข้างสูงมากอืม ก็ประมาณเท่านี้สำหรับคนกองแรกคนที่ได้หินกองที่หนึ่งเนาะ กับคนกองที่สองคนที่เลือกหินก้อนที่สองอืมอารมณ์ร้อน <laughs> เห็นชัดเจนว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนเดือดง่ายเออค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยจะใจเย็นนะเป็นคนที่เครียดแล้วคิดวิกลจริตตลอดเวลาเป็นคนที่ panic ตลอดเวลาเป็นคนที่คิดมากคิดมากยิ่งกว่าปามี่ <laughs> ในเรื่องของทุกๆอย่างเป็นคนแคร์ความรู้สึกเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นทางด้านของ การพยายามตอนนี้คือพยายามที่เริ่มปรับตัวให้ตัวเองเป็นคนคิดบวกเป็นคนที่คิดแบบใจเย็นๆอืมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเมตตาเหมือนกันแต่บางทีอ่ะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนฟิลขาดง่ายนะต้องปรับเรื่องของเคมีตรงนี้ อืม คาดหวังในความรักที่มันจะต้องสมบูรณ์แบบนะจ๊ะ คนคนนี้ไพ่นี้ไม่ใช่กันว่าเออคุณเป็นคนชอบเล่นของนะ ไม่ใช่ <laughs> มันหมายถึงว่าคุณค่อนข้างจะคาดหวังความรักที่สมบูรณ์แบบและคาดหวังในสิ่งที่คุณต้องการ แต่มันไม่ค่อยได้เป็นอย่างที่คุณหวังแล้วรู้สึกว่าความรักของคุณมันค่อนข้างจะ toxic พอสมควร คุณเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยจะสมหวังในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะ คนกองนี้ แต่คุณก็ยังคาดหวังว่าคุณจะเจอความรักดีๆเข้ามาหาคุณนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใช้เงินมือเติบค่ะ ใช้เงินมือเติบมาก แล้วก็เป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยเงิน ใช้เงินแก้ปัญหาตลอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นประมาณนี้ แต่เป็นคนที่หาเงินเก่งอีกคนนึงนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีระดับในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ดูเวอร์หวานิดนึง ก็ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณ ก็ถือว่าก็ลองไปปรับดู แต่ว่าเป็นคนที่คิดอะไรบางทีคือตัดสินใจก็คือตามอารมณ์เลย แต่ว่าไม่ค่อยได้ไตร่ตรองอะไรชัดเจนในเรื่องของการตัดสินใจ ก็คือคิดก็คือเออฉันคิดมาดีละ พึงความใจฉันซื้อก็ซื้อ ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ ไม่เคยมานั่งคิด ไม่เคยมานั่งอ่านฉลาก คืออยากได้ก็คืออยากได้ คือประมาณนี้ ถ้าเรื่องของการค่าใช้จ่ายบางอย่าง แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระนะจะชอบท่องเที่ยวป่าธรรมชาติต่างๆ ดูแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดอะไรเท่าไหร่แล้วแหละ คือดูๆเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรอะ เออ เคยคาดหวังแล้วมันไม่ได้อย่างหวัง ก็เลยปล่อยวาง ปล่อยไป แล้วก็ช่วงนี้ค่อนข้างจะน่าจะเสพติดกับเรื่องของการท่องเที่ยวธรรมชาติ เป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบการถูกบังคับ ไม่ชอบการแบบว่ามีกฎหมายตายตัวเป็นคนชอบแหกกฎนะว่าง่ายๆนะ เออ อีกอย่างหนึ่งคือค่อนข้างที่จะดูแล้วอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ <laughs> เขาเรียกไงในเรื่องของความมีความรักเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะ เออเหมือนเด็กอ่ะ คือชอบอ้อนชอบอะไรคนรักเป็นคนติดแฟนด้วยนะ ถ้ามีความรักอะนะ อืม ค่อนข้างจะติดแฟน ค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนว่า เออ ฉันติดแฟน ฉันแบบไอ้เต้าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีนะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ ดูๆอ่ะจากไพ่อ่ะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้สนโลกอะไรแล้วแหละเดี๋ยวนี้ คือเป็นคนที่เริ่มปลงมากขึ้นนะ บางท่านที่แต่ก่อนอารมณ์ร้อนก็น่าจะเริ่มปลงแล้วแหละ แต่ดูๆแล้วยังมีเรื่องของอารมณ์ร้อนฟิลขาดง่าย เพราะฉะนั้นต้องไปปรับเรื่องนี้ดีๆในเรื่องของ อารมณ์นะ อืม หรือใครบางคนในกองเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลสองเพศก็ได้นะ อาจจะมีอารมณ์เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเป็น transgender เป็นเพศที่สาม หรือแบบเป็นพวก เอ่อ แอล จี บี ที ก็ได้ไม่ผิดกัน คนพวกนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความคิดแปลกใหม่ ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ค่อนข้างจะเป็นคนที่ challenger เก่งในทุกๆด้าน ถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์และพรแสวงดีในคนกองนี้ เออ ไม่ผิดที่คุณเป็นแบบนี้ คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีพรสวรรค์และเป็นคนที่เก่ง ที่ฉันมองว่าก็ดี อืม เพราะว่าคนพวกนี้ค่อนข้างที่จะมีอะไรเป็นของตัวเอง ทำอะไรเป็นของตัวเอง และมียูนิคหรือตัวตนที่แท้จริงของตัวเองชัดเจนนะ ถ้าใครเป็นคนกองนี้และเป็นเพศที่สามนะจ๊ะ ดูๆแล้วคือเป็นคนที่ครบเครื่องอะ คือ perfect ทุกอย่างอะ จนทำให้บางคนอยู่โสดก็คืออยู่โสดนานเลย เพราะความ perfect ของตัวเองคนไม่กล้าเข้าหา ก็เป็นไปได้ในคนกองนี้ เออ <laughs> อ่ะ มาดูกันต่อสำหรับคนที่เลือกหินที่สามนะ Aquamarine เดี๋ยวดูคนที่เลือกหินก้อนที่สามสิ โอ้โห คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ใครเลือกหินก้อนที่สามนิสัยจริงๆอ่ะ อาจจะเป็นคนที่ <laughs> ชอบ move on เป็นวงกลมในเรื่องของความรักนะ เออ เป็นคนที่ยึดติดกับอะไรเดิมๆ ปล่อยวางยาก รักใครรักจริงเจ็บนานด้วยแหละ แล้วลืมยาก เออ ไม่ได้ลืมง่ายนะจ๊ะ เป็นคนที่ลืมยากในเรื่องของความรัก เป็นคนที่ขยันอดทนนะคะ เป็นคนที่เจองานหนักก็สู้เต็มที่นะคะ อาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้นะที่มาดูไพ่แบบนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักในเรื่อง ถ้ามีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะแคร์ความรู้สึกของแฟนซะส่วนใหญ่ เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนที่ดี เป็นพ่อ พ่อบ้านที่ดี พ่อบ้านแบบไม่ใช่พ่อบ้านใจกล้านะ เออ เป็นพ่อบ้านที่ค่อนข้างจะเอ็นดูครอบครัว เป็นคนรักเด็กด้วยแหละ อืม แต่มักจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่ถ้าเป็นคนโสดในระยะเนี่ยนะ ระยะยาวมักจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่คบซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศแอบแซบกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะแบบเจอความรักแบบนี้ แต่ว่าถ้าเจอระยะยาวอ่ะ ความรักค่อนข้างจะดี คุณเป็นคนที่หาความมั่นคงให้กับชีวิตตลอดเวลา เออ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ออกแบบว่าชีวิตตัวเองจะต้องสุขสบายแล้วมั่นคง เป็นคนติดบ้านด้วยแหละ <laughs> ไม่ค่อยออกไปไหน อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ เออ ขี้ เป็นคนที่ take care คนเก่งอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานะเพื่อน เรื่องสถานะแฟน เรื่องสถานะของคนใกล้ตัว ค่อนข้างจะแคร์คนใน คนรอบข้างเก่ง take care คนเก่ง อีกอย่างนึงคือเป็นคนรักครอบครัวนะ อืม เป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบพาตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่ๆ ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่เรียนรู้ไม่จบไม่สิ้นเนาะ แต่ดูๆแล้วอ่ะเป็นคนที่ อืม บูชาความรักพอสมควร เออ ทุกอย่างจะต้องขับเคลื่อนไปด้วยความรักนะคะ และเงินตรานะ อืม คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ถ้าโกรธใครเนี่ย คือโกรธยาวเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างจะไม่ฟังเหตุฟังผล คือ ก็คือเป็นคนที่โกรธง่ายอ่ะ อืม แล้วหายช้าเช่นกัน ขี้นอย ขี้ ขี้น้อยใจนะคะ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่ถ้ามันเจอเรื่องของการงานที่แบบมันไม่เคยจะเจอมาก่อน คุณไม่เคยที่จะกลัวหรือกังวล คุณพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ซึ่งเป็นทิศทางที่ดีนะคะ อืม คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์จากการจังหวะในท่าที่การเดิน การพูด การวางตัวดีนะ คุณคนกองนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เออ แล้วก็เป็นคนที่ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีค่าไปหมด อืม ถ้าเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของอะไรต่างๆ คุณค่อนข้างจะให้ความสำคัญว่าสิ่งที่คุณซื้อมาเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้มากน้อยขนาดไหนนะ อืม เป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ย อืม ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจริงๆด้วยคนกล่องนี้ อืม แต่เป็นคนที่ชอบยึดติดกับอะไรเดิมๆอ่ะ ต้องระวัง ต้องปล่อยวางให้เป็น รักใครชอบใครนะคะ ก็เป็นคนที่ทุ่มให้สุดตัว ต่อให้ความรักครั้งนั้นจะไม่สมหวัง แต่ก็ทุ่มให้เต็มที่ ชอบเล่นอะไรกับไฟ ชอบอะไรเล่นที่แบบว่า เออ ทำก็ทำให้มันสุด เสพติดความเจ็บปวดจากการโดนทำร้ายความรู้สึก โอ้ย คนคนนี้ฉันชอบนะ ฉันรู้สึกว่าคนคนนี้เขาดูแบบว่าบ้า บ้าระห่ำดี โอเค เป็นคนที่มองหาโอกาสใหม่ๆ เป็นคนที่เวลาไฟนะคะ ได้ติดก็คือทำทุกอย่างแบบบ้าคลั่ง เป็นคนบ้างานแบบสุดๆสุดๆเลย แล้วก็ถ้าไฟ main energy บางอย่างมันดับไป คุณพร้อมจะจุดเทียนให้มันขึ้นมาใหม่ๆ คุณเป็นคนที่ฮิวคนเก่ง แล้วก็ให้กำลังใจคนเก่งด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่กล่องนี้ออกมาประมาณนี้ โอเค รู้สึกกองสามจะใช้ไพ่เยอะนะ เพราะว่ามันเหลือเกินในการดูให้ โอเคค่ะ ก็ประมาณเท่านี้สำหรับ Pick a Stone อี พี แรกเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมเล่นเกมกับเรา แล้วก็ฟังนิทานดีๆ เอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองเพื่อได้รู้ว่าตัวตนของตัวเองเป็นแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็จะได้เอาสิ่งที่มันที่โอ๊ตพูดไปไปพัฒนาตัวเอง หรือทำตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ จำไว้นะจ๊ะทุกคน ความรักหรือว่าเรื่องต่างๆนะ ตัวตนเรามันสำคัญมากเลยนะ เออ ตัวตนคนอ่ะสามารถเปลี่ยนไปได้ทุกๆห้าปีแหละ แต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนไปแล้วมันทำให้ตัวเองดีขึ้นก็ปรับ อะไรที่มันไม่ดีเราก็แค่เปลี่ยนมันเนาะ ถ้าเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้เราก็เริ่มเปลี่ยนที่ตัวเองนี่แหละ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟังนะจ๊ะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ เพราะว่าโควิดน่าจะอยู่กับเราอีกนาน บ๊ายบายจ้ะ สวัสดี